โอเคครับผมก็อยู่กับผมนายเก้าเกมเมอร์เช่นเคยนะผมวันดีตอนเช้าด้วยนะฮะ เออ
千年の痛みも憎しみも
บอกวันดีตอนเช้าแต่อาจจะไม่ได้หวัดดี
これで終わらせる。
ไม่ได้ลงคลิปตอนเช้าวันนี้เราก็กด rank มาในเกม Mobile Legends เนี่ยผม
楽しいのが一番重要だよ。
พวกตรงโกงแม่งแบนไปก่อนเลยฮะ เห็นใจเพื่อนว่ามันจะเล่นกูแบนตัวอื่นก็ได้ฮะ
何があろうと俺は俺だ。
วันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้เล่นตัวอะไรแต่ว่าเรามาดูกัน ก็เนี่ยผม rank ก็ปกติ e-sport มันทุกอย่างแหละ
俺はただの武器ではない。
แบนตัวตรงโกงไป
エンジンスタート。
อยากเล่นตัวนี้ อ่าแบนทีมเราได้ทำการแบนหยินนะครับผมแล้วก็วันวาน
次の目標は誰？
หยินวันวานแล้วก็นาตาเลียทีมฝ่ายตรงข้ามนะจูเลียตจอสันนะ อุ้ย
テスト
เปิดอัลฟามาก่อนนะผม
テスト。アルファ起動。
ทีมเรายังไงนะผม
闇から生まれ、闇に潜む私だけど、
ผมขอเป็นตัวเมนแล้วกัน
いつかはこの手で闇を葬りたい。
ให้กูเหอะไอสัตว์ อยู่แล้วหรือว่ามึงเชื่ออะไรอ่ะ
今度は
เดี๋ยวผมทีมเราเปิดวาเรียกับคาริน่ามานะ
俺が選ぶ番だ。
โอ้
いい目を持ってるね。
ฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามนี่คือเปิดตัวแข่งอัลฟามาเลยตัวแรกอ่ะเออบอกเลยอัลฟามันเก่งมากในช่วงต้นเกม คือถ้าเปิดตัวแรกมานี่คือ มันจะไม่เล่นสู้กับเราหรอกถ้าแม่งไม่ห้าวจริง
勉強なんてクソくらいだ。
ต้องเลือกตัวละครแล้วผม คิดหนักแล้วกู เอาตัวอะไรมาดีเนี่ย แน่นอนครับผมก็ต้องเป็นเมนอยู่แล้ว
天下の人に背くとも
ถ้าถ้า
天下の人に背かせはしない。
ถ้าไม่กดตัวอาวิจงมานี่คือมึงไม่ได้คลิปอ่ะเออไม่ได้คลิป ก็เลยกดเมนมา
スナイパー準備完了よ。
ภาพอาจจะดูไม่ชัดหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่านี่คือถ้าผมแบบปรับให้มันชัดๆแบบว่า เอ่อภาพที่ผมอัดในคลิปมันอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผมแต่ถ้าคนดูไปปรับใน YouTube
全部ぶっ壊してやる。
อาจจะ ร้อยเอ้ยไม่ใช่ร้อยดิพันแปดสิบ พี แต่ว่าคลิปที่ผมอัดเนี่ยมัน
準備はいい？出発だよ。
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วผมก็ค่อยเอาไปทำในแอปมันมันก็เลยเป็น พันแปดสิบ พี ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับผมถ้าปรับเยอะๆเนี่ยคือมันจะแหลกอ่ะมันจะส่งผล
準備はいい？僕の魔法を見せてあげよう。
อย่างแรกที่เจอเลยนะครับผมแม่งทีไม่มีซับ ถ้าแบบ เอ่อวาเลียกับฮารี่มันเดินดีๆอาจจะเล่นได้เปรียบก็ได้นะเออผมคิดว่าอาจจะได้เปรียบก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกไม่มีซับไม่มีแทง เราต้องไปดูที่ gameplay นะผม โอ้โห อย่างตึงเลย แอตลาส top หนึ่ง นะผมเจอตึงหนึ่งตัว แอตลาสเล่น jungle ด้วยอัลฟา offlane ไซคอป mage เออไลล่า carry ฟังโก้เหมือนจะ roam เหมือนทีมฝ่ายตรงข้ามจะมี fighter อยู่สามตัวนะผมทีมผมนี่คือมึง mage มาสี่ไม่ใช่ mage มาสามตัวเลยอะคาริน่าก็ mage เหมือนกันนะเออ แต่ว่ามันก็เป็น assassin ด้วยก็ถือว่าพิว
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับผมก็สวัสดีนี่คือ gameplay
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อันนี้ก็จะเป็น item นะผมพวก
Smash them!
emblem นะ
Troops deployed!
พลังแฝงที่ผมใช้นะหน้า patch ปัจจุบันนี้สำหรับตัวนี้นี่ เออเดี๋ยวเอาขึ้นแปะบนหน้าจอไว้เลย อ่า เจอกับอัลฟาแบบนี้ก็ไม่ง่ายนะผมถึงผมจะเล่นตัว main นะแบบ
俺に休む時間を与えたら
อืม เหมือนฟังโก้จะเข้าไปป่วน
後悔するぞ。
buff แล้วด้วย แต่เราก็ไม่เป็นไรครับผมขอแค่เล่นดีก็พอแล้ว โหแรกๆกันป่าดเอาอะไร
ひるむな。
อัลฟามึงสู้กูไม่ได้นะเลเวลหนึ่งมาดิมาดิ
逃げんな。
มาดิแตก อ่าอัลฟาห้าวเออ
すべてをなぎ払おう。
ผมรู้ดีนะผมอัลฟาผมก็เล่นอยู่นะ มันสู้ใครไม่ได้หรอกถ้าเป็นเลเวลหนึ่งอะแต่ว่าเลเวลสองคือ skill มันเริ่มแรงแล้ว combo กับ passive นะผมติด
竜族の秘境こそが
true damage นะไออัลฟาเนี่ย
東の大地に潜む最大の。
ต้นเกมมันยังไม่แรงนะแต่ late game ผมกลัวว่าสู้ไม่ได้อะมันเอาแก้แค้นมาด้วย บอกเลยอย่างแรง
この閉鎖された国で
ทีนี้คือไม่มีอะไรทำละ
東の大地に未来はない。
ไม่รู้เหมือนกันจะทำอะไร ไปหา gank เลนกลางไหม เลนนี้พีเคลียร์แล้วไม่มีอะไรอะประมาณนี้ มันก็ต้องดูสถานการณ์ด้วย
力なき者が正義を語る。
หลักๆเลยคือเลนบนนี้โดน gank บ่อยสุดละโอ้โหดูดิครับผม carry แตกไปละหนึ่งตัว ถือว่ายากเลยนะผม โอเคกลับไปให้ทัน wave นะผม creep ทุกตัวต้องทันนี่คือหน้าที่ที่ดีของการฟาร์ม ไม่มีอะไรมากครับผม อย่างเดียวครับผม
世の人々は強者の名前こそ覚えるが、
ระวังตายไว้ก่อน มันไม่ค่อยมีตัวอะไรมาดักฆ่าเราหรอกนะถ้ามัน
彼の初心なんて疑ったりはしない。
ไม่ gank อ่ะเออ ดูเหมือนว่าฟังโก้เขาจะ gank เก่งนะบาร่านี่คือ
苦難は俺を強くする。
เจอบ่อยมากเลย gank เก่งมากเลย แล้วเราเราสู้มันไม่ได้นะครับบาร่าที่เทียบแม่งตัวใหญ่ชิบหายเลย stack กี่ stack วะน่ะกูกลับไปการเรียนดีกว่า
今の我慢は力を蓄えるためのものだ。
อย่าพลาด creep นะผมข้อสำคัญเลย มันต้องพยายามนะผมอย่าตายด้วยเออ
人生には良い結果と悪い結果のどっちかしかない。
อันนี้คือสูตรที่ผมใช้ใน patch ปัจจุบันเนี่ย ไม่เพียงแค่การออก item อ้าว
The enemy has slain the turtle.
มันมาเอาตอนไหนวะเอาเร็วมากเลยนะ
ご覚悟！世界中を敵に回しても
เฮ้ยอัลฟาผมไม่รู้นะว่าจะสู้มันได้หรือเปล่า
絶対に妥協しない。
へえ。
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเราสู้ได้ แต่คือตอนนี้อ่ะผมยังสู้อัลฟาได้อยู่นะ คือมันยังไม่เกิดอ่ะเออ ถ้าไอพลังโจมตีหน่วยของมันอ่ะ เยอะนะผมหลักห้าร้อยนี่คือยังไงก็สู้ไม่ได้ครับผมมันปาดแรงมาก แต่ตอนนี้คือมันยังห้าวอยู่อ่ะเออ เอาเป็นต้านซีซีด้วย โหออเก่งมากนะป่าไปตรงข้าม ฟังโก้นี่คือเจอบ่อยมากนะ
お前たちの危機は俺じゃない。
แต่ผมก็ไม่ได้ไปออกับใคร
お前たち自身だ。
โอเค อัลฟามันทำอะไรวะ
友人よ、お前の頑固さは弱さの裏返しだ。
อะอัลฟาไปไหนเนี่ย แอดลานนี่คือเจอบ่อยมากนะผมมึงไม่ไม่ไม่เน้นไม่เหมือนป่าทีมกูแต่ว่าป่าทีมกูแม่งก็เดินออกับเพื่อนอยู่นะแต่รู้สึกว่าแอดลานมันออเก่งสุดเลย
全てをなぎ払おう。
ไปไหนคือแม่งได้คิวเลย เดี๋ยวดูก่อนนะผมโอ้ attack เอช พี เยอะชิบหายเลย ถ้าถามว่าผมสู้อ่า
俺に休む時間を与えたら、
ไอตัวบาลาสได้ไหมนะผมตอบบอกคำเดียวเลยว่าไม่ได้ครับผมทั้ง
こう。
เอช พี ทั้ง damage ทั้งเกราะนี่แม่งโคตรจะเยอะไอ้เหี้ย แปลงไปล่างมังกรก็สู้ไม่ได้นะผม
ひるむな。逃げるな。
อัลฟาเอาปูไปนะมันเหมือนจะฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าคิวมันได้หรือเปล่านะแค่แคมอาจจะ cooldown
世の人々はつわものの名前こそ覚えるが、
นะผมมันกดแก้แค้นไปแล้ว
初心なんて疑ったりはしない。
โอเคครับผมชิ้นต่อมาเคียว ชิ้นนี้เหมาะมากเลยนะผมแพทนี้ผมไม่ผมไม่ค่อยออกเป็นดูดเลือดแล้วขวัญดูดเลือด ไม่รู้เหมือนกันทำไม ได้แล้วน่ะ เอามันถอยแล้ว
この閉鎖された国で東の大地に未来はない。
โอ้ไม่ได้วะ เอาได้เฮ้ย damage พอเฉยเลย ติดเลือดไหลกูดีแตก
苦難は俺を強くする。
คาริน่าเราต้องไปดูเนี่ยผมเดี๋ยวแอดลาสมันมา เดี๋ยวอัลฟามาแบบนี้งานหมูงานหยาบเลย
この
ไอ้ดอก
Slain the turtle.
โอ้โหชิบหายละ สวยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมโดนผมโดนชิบหายแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบตาย
竜族の秘境こそが
แม่งกูยังไม่ตายดวงดีเกิน
東の大地に潜む最大の災
อื้อหือดีนะออกเป็นรองเท้าต้านซีซีอ่ะถ้าไม่ออกรองเท้าต้านซีซีเมื่อกี้โดนไซคอบแม่ง combo ใส่หัวแตกแน่นอน แอดลาสคือแบบโอ้โหมึงแบบคือแบบมันแรงมากนะผมไอตัวแอดลาสเนี่ยแอดลาสป่าเนี่ยเล่นสาย เอช พี ulti นี่คือโอ้โหถ้ามึงแบบเอาดีๆแบบผลักกูเข้ากำแพงแทนที่มึงจะผลักกูออกแบบ เข้าไปหาป้อมนี่คือผมว่าผมตายอ่ะเพราะว่าไซคอบมันก็รอเติมอยู่ช็อตเมื่อกี้
世界中を敵に回しても
อัลฟานี่คือ
絶対に妥協し
เหมือนมันจะตายเยอะแต่ว่ามันก็ฟาร์มอยู่นะผมส่วนผมนี่คือไม่ได้ฟาร์มนะเดินไป gank lane ไหนก็ไม่ได้ kill สักเท่าไหร่ โอ้โหมันรอกด ulti อย่างเดียวเลยคือแม่งแค้นกูแน่นอน
人生には良い結果と悪い結果のどっちかしか。
รอกดแต่ ulti อ่ะเอออัลฟาไอ้เหี้ยตอดแรงด้วยนะตอนเนี้ย แต่ว่าถ้าผมมีพลังของป้องกันน่าจะไร้ผลหรอก ไม่ก็สู้ damage เลยไอ้นี่มึงก็ยังไม่หยุดหย่อนที่จะปา skill หนึ่งมาโอ้เรียนบนโดน gank แบบนี้งานหยาบนะครับผม อย่าไปสนใจมันนะไออัลฟาถ้าเพื่อนแม่งไม่มา gank
力なき者が正義を語るなど。
เพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้แม่งสู้ยังไงมันก็ไม่ได้อะเออ กูขอต่อยมึงได้ไหม แต่ผมคิดว่าแก้แค้นมันจะมาแล้ว
ご覚悟。
โอ้เพื่อนมาช้าไป
ご覚悟。
เฮ้ยแม่งฟังโก้กับแอตลาสมัน gank ว่ะชิบหายแล้วแม่ง mage กูไอ้ดอก
黒竜、いでよ。
ทำควยอะไรเพื่อนกู เฮ้ยยอง โอ้ยยังแล้วว่าไม่เสียอะไรอ่ะ ปงพาซิเวอร์เอาคือกระสุนอือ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 จิบหายแล้ว
お前たちの危機は俺じゃない。
กลับมาเลนกลางก็ต้องไปเลนล่างต่อนะแม่งไปเคลียร์
お前たち自身だ。
creep โอ้แล้วแม่งคือเดือดกันจัง อัลฟาคือดุเดือดมากเรื่องเลนมึงไม่เติมเพื่อนเลย ไม่ค่อยเห็นแม่งเติมเพื่อนเท่าไหร่อ่ะ
今の我慢は力を蓄えるため。
โอ้แตกไปซะ ไม่ค่อยเห็นมันเติมเพื่อนนะครับผมอัลฟามันแบบยืนเลนอย่างเดียวอ่ะ เออต่างจากกูที่แม่งวิ่งเขาลงเหนือ
友人よ、お前の頑固さは弱さの裏返しだ。
อันติไม่มีกลับดีกว่า
今の我慢は力を蓄えるためのものだ。
เดี๋ยวผมชิ้นมาป้องกันต้องออกเป็นป้องกันและแม่งคือแบบ damage แรงชิบหายเลยออกเป็นตัดเลือดด้วยอัลฟามันจะได้ฮิวเบาๆหน่อย
Has been slain. Your team destroyed a turret.
เฮ้ยไซคอบ
苦難は俺を強くする。
มันรู้ตัว
すべてをなぎ払おう。
โอ้มึงตอดอันตีกูแล้วแม่งก็หนีไป
ご覚悟。
โอ้โหโดนเลนล่างครับผมแม่ง อัลฟามันไม่ได้ไป gank ใครหรอกมีแต่คนมา gank เลนมานี่หรอกโหแม่งเอสลาดโอ้ตายแล้ว
ひるむな、逃げるな。
คารีน่ามึงมาดิ โอเคครับผมคารีน่ามาเติมแล้ว ulti เข้าเลย ไม่มีตัวบางๆเลยนะตอนนี้ โอ้โหแม่งตัวกูก็บางไอ้สัตว์โอ้ โอ้โห แตก เอาได้คิวมาเฉยเลย โอ้โหแม่งทำไมกูตายวะ skill อัลฟาโอ้โหดูสิครับผมอัลฟา ตอนนี้นะผมอัลฟาแม่ง damage มันไม่ได้เบาแล้วนะ เราอาจจะสู้มันแบบหนึ่งหนึ่งไม่ได้แล้วนะผม เพราะว่า passive แม่งเจาะเป็น true damage โคตรแรงเหี้ยเพื่อนกูโดนละเพื่อนกูโดน
お前たちの危機は俺じゃない。
โอ้โหเหี้ยแบบ
お前たち自身だ。
ตัวผมก็ยังบางอยู่นะตอนนี้แม่งยังไม่ได้ถึกอะไรเป็นเรื่องปกติแต่แม่งโดนปาดแบบนั้นนะตาย
竜族の秘境こそが東の大地に潜む最大の災い。
โอ้โหมีกูคนเดียวใช่ไหมนี่คิวเยอะที่สุดแล้ว <laughs> เฮ้ยมึงโดนแน่
世の人々は強者の名前こそ覚えるが、彼の写真なんて疑い。
ยังไม่ได้ ulti ครับผมอัลฟาแตกเจอ เออเจอเฮียไปแล้ว ชิบหายแล้วกู
良い結果と悪い
โอ้โหย แม่งถอยเถอะเพื่อนกู โอ้โหแม่งยัง คาแต่ภาพมากนะมึงฟังโก้มึง flicker เข้ามาจับกูหรือว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้แม่งขยับไม่ได้เลย แล้วแม่งคือ damage จาก skill ทุกตัวแม่งมาหากูหมดเลยนะ ไอ้เหี้ย ulti ฟังโก้ skill สองแม่งไซคอมแม่งมาเต็มรูปแบบ แตกเลยครับผมรออะไร โอ้โหแม่งถ้ามึงจะขนาดนี้นะมึงไม่เล่นกันละ
俺に休む時間を与えたら
คือข้อเสียนะผมทีมเรามันไม่มีแทงและประเด็นคือทีมฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันเดินออได้ดีมากๆนะคือแม่งก็เลยทำให้ทีมเราแม่งเล่นยาก และคือบาลาดแม่งคือถึกมากไอ้เหี้ยโคตรแบบแบกโคตรคิวคนตีนออกมา แบบนี้กูต้องเปิดก่อนละไอ้เหี้ยหนังหมาใส่ขอบมึงแตกแน่นอนกูไม่ได้สนใจเหี้ยสนตีนอะไรเลย คิวต้องมาไว้ skill สองมาก่อน เดี๋ยวบาลาดมันก็แพ้ทางเรานะถ้าแม่งออกจากอุ้ยชิบหายกูแรงเลย ไปเคลียร์เลนก่อนแล้วกัน
新しい世界が生まれる。
Economy's ahead. Don't throw the
この閉鎖された国で
โอ้ยผมได้ของกันมาแล้ว
東の大地に未来は。
โอ้โหชิบหายแล้วเทียมเพื่อนกูโดน
Our turret has been destroyed.
โอ้โหแม่งกูมาแป๊บเดียวแม่งไม่ทัน โอ้โหยังทั้งหมดเลยไอ้เหี้ย
Killing spree!
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไปละกู เนี่ยกูแม่งเป็นมังกือหรือว่าอะไรวะเนี่ยขนมทอดกรอบวะ ทำไมผมรู้สึกว่าแม่งบางแปลกๆไอ้เหี้ยกูเป็นมัง กูเป็นมังกรหรือว่าเป็นขนมทอดกรอบไอ้เหี้ยเจอ skill แต่ละตัวนี่แม่งโคตรแรงอะ ดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามนี่ก็คือ คูคือแอดลาสแม่งไอ้ไม่ใช่แอดลาสดิ บาลาสเออเรียกชื่อผิดมาตั้งคลิปไอ้เหี้ย บาลาสแม่งยังแบกเลย ยังไม่ได้มีประเด็นการเปิดเต่ากันนะ เฮ้ยเปิดแล้ว บาลาสเหมือนจะเปิดเต่าแล้วครับผมงานนี้ มันบอกว่าต้องรีบจบเนี่ยผม
世界中を敵に
late game คือกูให้ความหวังกับ carry โอ้โหแม่ง
だけはしない。
เกิน
Initiate retreat! Turret is under attack.
力の
เอาแม่งก่อน
笑わせる。
Has been destroyed.
โอ้โหได้สองคิว คุ้มอยู่นะผมว่าคุ้มอยู่ช็อตนี้ โอ้โหแม่งเอาคาป้อมมันเลย ผมนึกว่าจะไม่ได้คิวแล้วเมื่อกี้แต่ว่าแม่งก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะผม ทีมฝ่ายตรงข้ามคือตัว damage มันแตกไปสองตัว ถือว่าคุ้มนะเรือ fighter ระยะการโจมตีสั้นๆ แต่แม่งคือความหวังอยู่ที่เลลี่ละคือเกมนี้ผมโคตรจะแบบให้ความหวังเลลี่นะเพราะมันเป็น carry ที่ตีแทงแรงที่สุดละ อืม ต้องมาดูที่นี้ละ โอ้แล้วเลดอี้แบบนี้ยังไม่ได้ออกจากเกาะจะตีแทงแรงได้ไง
新しい世界が生まれる。
เปิดก่อนเลย โอ้โหโดนแบบนี้ โอ้โหแตก อืม ทำเท่าที่จะทำได้แล้วผมแม่ง แอดลาสไอ้ไม่ใช่แอดลาสดี เอ่อไอตัว โหผมว่าแม่งกลัวแพ้ แล้วฝ่ายตรงข้ามคือมันดันเข้าเข้าบ้านได้แล้วนะผม น่าจะแพ้นะเพราะมีโอกาสแพ้สูงมากช็อตนี้คือแม่งไล่ล่าตีรัวด้วย เอ้ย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  ยังไงครับผมโอ้โหแม่งเศร้าเลยว่ะ ป่ามันจะเข้าไปแล้วตายครับผมเฮ้ยฮารี ได้นะ เอาไม่ทันนะผม โอ้ย เศร้าใจเลยอ่ะเออ
Defeat.
ทำไงได้ครับผมแม่งคือคีปมันดันเข้าบ้านแล้ว ผมก็ไม่ได้ออกไปเคลียร์นะคือแม่งเปิดมานี่คืออันติใส่เลย <laughs> เออแม่งไปบวกกับเขาเลยแล้วคือตายแล้วคีคือแบบเลนยังไม่ได้เคลียร์ ก็คือแม่ง มันก็คือ คีปมันก็ดันมา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเดิมเกมแบบ ชิวๆนะไม่รู้ว่าชิวไหมแม่งก็ชิวๆอ่ะ สำหรับที่ใครแบบ ชอบคลิปนี้ก็ฝากแบบว่ากดไลค์ให้ผมนะครับผม แพ้ชนะมันไม่สำคัญนะผมมันอยู่ที่จิตใจเราเนี่ยมันจะคิดยังไง ถ้าแบบแพ้แล้วแม่งหัวร้อนนี่ก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแพ้แล้วแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากอันนี้ก็จะดีนะผม มันไม่จำเป็นที่ต้องแบบชนะไปทุกเกมหรอกเออ และที่สำคัญคือเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะผม มันก็มีหัวเราะกันบ้างไงผมก็ เรื่องปกติของเกมนี้อยู่แล้วเออแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็นะผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเดินเกมแบบชิวๆของอวิจง และใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องลาเพียงกัน ลากันก่อนเพียงเท่านี้นะผม บ๊ายบายครับ ออกเสียงเทพไปเลย